เขาเรียกว่าระดับหัวหัวคุยกันครับ นี่คือ Intel Core Ultra เก้า เจอกับ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ แล้วมันจะเป็นยังไงวันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU แบบเป่า iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องของเอ่อ ซี พี ยู เรือธงทั้งสองตัวเนาะก็คือ Ultra เก้า สองแปดห้า เค นั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ในสายการที่เรียกว่า Arrow Lake นะครับ แล้วก็ AMD Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นเรือธงเหมือนกัน คือพุ่งตรงแล้วในระดับ mainstream ณเวลานี้ในส่วนของ Intel ถ้าเราไม่นับความแรงนะนับวางแบบนับวางจุดที่มันอยู่นะ จุดสูงสุดของ Arrow Lake ณเวลานี้คือ Ultra เก้า สองแปดห้า เค คือตัวนี้ และจุดสูงสุดของ AMD ถ้าเรานับเฉพาะแบบราคาด้วยนะ ความแรงโดยรวมด้วยนะ ก็คงไม่พ้น Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ตรงนี้ก็คือตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวท็อปของทั้งคู่นั่นแหละนะครับ Core Ultra ถ้าเราจะพูดกันตรงๆ อย่างที่ผมเคยอัปเดตไปว่าสุดท้ายแล้ว Core Ultra อาจจะไม่ได้แรงกว่า ไอ เก้า เลยก็ว่าได้นะครับในมุมของการเล่นเกมนะผมว่ามันแพ้ด้วยซ้ำไปในการเล่นเกม แต่ว่าทาง Intel เขาจะบอกว่าเขาจะมีแก้ไข patch สองออกมา ซึ่งเราเองก็ต้องรอดูอีกทีว่า patch อัปเดตขึ้นมาเนี่ยมันจะแก้ไขอะไรยังไงบ้างนะครับรวมถึงเวอร์ชันของ Windows อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวที่ผม test ไปณเวลานี้นะครับในมุมของการเล่นเกมเนี่ยยังแพ้ Ryzen อยู่ณเวลานี้นะ สิ่งที่เราสังเกตได้นะของ Ultra ที่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วล่ะ มันโดนตัด Hyper Threading มันโดนลด Clock Speed ลงนะครับ เพื่อให้ปัญหาเรื่อง crash เรื่องจอฟ้า เรื่องการร้อนจนพังร้อนจนดับ หรือสิ่งที่เรียกว่า thermal throttling หายไปนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่า Intel เนี่ยทำได้ดีนะครับ ในส่วนของเขาพูดประมาณว่า same performance at the half power consumption ก็คือแรงเท่าเดิมพอๆเดิมแต่กินไฟลดลงนะ ซึ่ง Intel ทำได้จริง และผมเองนั้นก็ได้มีโอกาสทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ Ultra เก้าเนี่ยเย็นกว่า ไอ เก้า จริง ประมาณสัก สิบแปด องศา และกินไฟน้อยกว่าจริงไหมจริง นั่นเองนะครับ คือทดสอบไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราถึงคิวของเขาเรียกว่าหัวชนหัวนะครับ Ultra เก้า เจอกับ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ทั้งคู่นั้นเปลี่ยนกลับมาใช้ ที เอส เอ็ม ซี ทั้งคู่นะครับ ก็คือว่าเดิมๆเนี่ย AMD เนี่ยใช้ ที เอส เอ็ม ซี อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นสี่นาโนเมตร แต่ว่าตัวของ Ultra เก้า เนี่ยมันเป็นตัว Tile Base ก็คือว่ามันจะเป็นส่วนผสมของหลาย ๆ อันรวมกัน codename ทั้งคู่นะครับก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็คือ Arrow Lake S กับ Granite Ridge อันนี้เราคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ Core และ Thread เนี่ยอธิบายก่อนว่าด้วยความที่ Ultra เก้า เนี่ยโดนตัด Hyper Threading ออกไปแล้วทำให้ Core และ Thread ของ P Core ของตัว Ultra เก้า เนี่ยจะมีแค่ แปด Core แปด Thread และ E Core ก็คือ สิบหก Core สิบหก Thread เท่าเดิมดังนั้นเนี่ย Ultra เก้า จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ Core ยี่สิบสี่ Thread Boost Speed เท่ากันคือ ห้าจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ครับ Clock Speed สามจุดเจ็ด กับ สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันวิ่งไม่ถึงกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับซ็อกเก็ตต่างกันอยู่แล้วครับ Arrow Lake S พัฒนาบน หนึ่ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง นะครับ AMD ก็ เอ เอ็ม ห้า นะครับตามลำดับ แอล สาม Cache เนี่ยของ AMD เนี่ยมันแบ่งเป็น สอง ซี ซี ดี และ ซี ซี ดี ละ สามสิบสอง เมก สอง ซี ซี ดี ก็คือ หกสิบสี่ เมก และ แอล สอง Cache เขาไม่ได้เยอะก็คือแค่ สิบหก เมก ก็คือมีแค่ หนึ่ง เมก per core แล้วก็จบเช่นเดียวกัน ซี พี ยู Zen นะครับ Gen ห้า ยี่สิบ เลนครับกับ Gen ห้า ยี่สิบสี่ เลนอ่านี้แตกต่างกันนะครับเมนบอร์ดก็ณเวลานี้ Ultra เก้ายังอยู่ที่ แซด แปดเก้าศูนย์ อยู่ขณะเดียวกัน AMD ก็รับทุกอัน แต่ว่าถ้ามีงบขนาดประกอบ เก้าเก้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยก็หนีไม่พ้น เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ ขึ้นไป เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ อี เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี แล้วกันนะครับ เอ็น พี ยู นะครับ Ultra เก้า มี เอ็น พี ยู เหมาะสำหรับทำ Stable Diffusion แล้วมันทำงานได้เร็วมากนะ เร็วกว่า สี่ เท่า เมื่อเทียบกับ ยู เอช ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ ผมทดสอบมาแล้วนะครับ อันนี้คือความแรงระดับ สิบสาม ที โอ พี เอส นั่นเองนะครับ กราฟิกการ์ดตัว Arc เอ็กซ์ อี Graphic เทียบกับตัว Radeon Graphic เนี่ย Arc เนี่ยได้เปรียบตรงนี้ ที ที พี ต่างกันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ถึง สองร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ตัว เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ Maximum Speed ก็คือ Intel สูงกว่าก็คือ DDR5 หกพันสี่ร้อย ครับ DDR5 ห้าพันหกร้อย ครับ ราคา AMD แพงกว่า สี่พัน ก็คือ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ กับ สองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ เกือบ สี่พัน บาทตรงนี้นะครับ ผล test จะเป็นยังไงนะครับ ในมุมการทำงานก่อนแล้วกัน CPU Z ครับ Single Core เนี่ยนะครับ Ultra เก้าสูงมาก เก้าร้อยเก้า แต้มกับ แปดร้อยแปดสิบสอง แต้ม หลังจากที่มีการปล่อยอัปเดต BIOS ขึ้นมา Multi ยังชนะ เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ อยู่นะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เจอกับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบเอ็ด แต้ม ในมุมการทำงานผมมองว่า Intel ชนะนะครับ แล้วก็ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม เนี่ย Single Core เนี่ยชนะอยู่ดี สองสามแปดศูนย์ กับ สองสองหกสอง Multi สี่สองหกสองศูนย์ กับ สี่สองแปดเจ็ดหนึ่ง อันนี้สูสีมากนะครับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสี่ ครับ Single เนี่ยกลายเป็นว่า AMD กลับมาชนะครับ สามสี่หนึ่งศูนย์ กับ สามสามสี่สอง Multi AMD ชนะ สองสองสี่สามศูนย์ กับ สองหนึ่งสองสามสี่ Geekbench ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใน Single แล้ว Multi สองสี่หนึ่งหก กับ สองสามสี่ศูนย์ ชนะแต่ไม่ขาด คราวนี้ต่อมานะครับในมุมการทำงานผมมองว่า Ultra เก้ายังคงแรงอยู่ แต่การเล่นเกมเนี่ยผมมองว่า AMD กลับมาชนะนะ อย่างเช่น Black Myth Wukong เนี่ยนะ Full เอช ดี Very High เปิด ดี แอล เอ เนี่ย Average Frame Rate เฟรมเฉลี่ยเนี่ยหนึ่งร้อยสอง เฟรมกับ หนึ่งร้อย เฟรม แน่นอน Ultra เก้าชนะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นในเมื่อ Full เอช ดี มันต่างกันแค่สองเฟรม ทู เค ต้องเหมือนกัน โฟร์ เค ต้องเหมือนกัน Ghost of Tsushima เนี่ย Full เอช ดี Very High ดี แอล เอส Quality เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ทำเฟรมได้เยอะกว่า สิบ เฟรม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เฟรม ผมพนันเลยนะ ทู เค อาจจะไม่ต่างหรือต่างกันแค่สามเฟรม แล้ว โฟร์ เค ก็จะไม่ต่างกัน ถูกต้องไหมครับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด Full เอช ดี Ultra ดี แอล เอส Quality Ray Tracing เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม โอเค Ultra เก้า แพ้ครับ แต่ถ้า ทู เค โฟร์ เค ก็นั่นแหละ แยกไม่ออกเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น Forza Horizon ห้า ครับ สองร้อยหกสิบเอ็ด กับ สองร้อยหกสิบเก้า เฟรม Ultra เก้า แพ้ครับ บน Full เอช ดี ทู เค โฟร์ เค ก็ไม่ต่างนะครับ Silent Hill ทู ครับ Full เอช ดี Epic Ray Tracing ดี แอล Balance ครับ Ultra เก้า ชนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เฟรม ก็คือมันก็ชนะ สอง เฟรมอะเอาจริงๆ แล้วแค่ Full เอช ดี อย่างเดียวนะ ใช้งานจริงๆ ก็ไม่รู้สึกละ แล้วยิ่ง ทู เค โฟร์ เค อีกก็รู้เรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะวัดค่าตาเปล่าวัด เอ็ม เอส ไอ ก็ไม่ต่างอยู่ดีนะครับ Red Dead Redemption ทู Full เอช ดี Ultra เนี่ย เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ชนะ ห้า เฟรม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เฟรม อันนี้ก็อาจจะไม่แตกต่างหรือเปล่า ถ้าเป็น ทู เค โฟร์ เค นะครับ ดังนั้นเนี่ยสเปคที่ใช้การทดสอบก็คือจะเป็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ กับ สามสิบสองกิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ หกพัน เห็นปะสรุปแล้วอ่ะก็คือต่างไหมต่างครับ แต่ว่า มันไม่ได้ต่างขนาดถึงกับมันเลือกยากขนาดนั้นอะถ้าเล่น ทู เค โฟร์ เค ผมมองว่าตัวไหนก็ได้นะเอาตรงๆตามชอบแต่ว่า Ultra เก้าต้องยอมรับว่าเย็นจริงอ่าผมไม่ได้เชียร์นะ ผมเองก็มีขายทุกตัวได้แหละคือคู่คนที่ผมมีขายทุกตัวได้แต่ว่าเราผมเองอยากให้ยึด base on ตามความเป็นจริงว่าเมื่อเราเล่นเกมที่ ทู เค หรือว่า โฟร์ เค อ่ะมันไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นเพราะสุดท้ายมันต้องเทไปที่การ์ดจอเอาเงินไปอัพการ์ดจอดีกว่า แต่ว่าการทำงานผมยังถือหาง ยู เก้า นิดๆตรงที่มันสามารถที่จะ compatible กับซอฟต์แวร์ตระกูล Adobe มันมีคำสั่งบางคำสั่งที่มันถูกกับ Adobe นะครับจริงๆแล้วมันตัวไหนก็ได้แหละ เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ก็ได้แหละ หรือว่า Intel ก็ได้แหละ แต่ว่า Ultra เก้า รอบนี้ผมมองว่ามันแรงเท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม แต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือการประหยัดพลังงานและความร้อนที่มันแก้ไข Thermal Throttling ได้แบบเป็นอย่างนี้แล้วก็จบตรงนี้ และนี่คือการจับมาชนกันระหว่าง สอง ตัวใหญ่ ผมว่าดีทั้งคู่ ตัวไหนก็ได้ มีขายที่ iHAVE เหมือนเดิมนะครับ Core Ultra เก้า สองแปดห้า เค แล้วก็ AMD Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ทั้ง สอง ตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่ทั้งคู่นั้นมีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับฝากไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ